ไปก็จะลำบากในการ
ยานยนต์ลาดตระเวนจู่โจมทางยุทธวิธีขนาดเบาถูกนำมาทดสอบสมรรถนะเป็นครั้งแรกและหลังจากนี้จะนำไปทดสอบอีกครั้งในสนามทดสอบค่ายธนรัฐเพื่อประเมินผลการทำงาน
พอลงจากรถเขาก็จะแบ่งเป็นสองส่วนส่วนทหารที่วิ่งไปเรียกว่าส่วนดำเนินตัวยุทธพูดง่ายๆคือมีส่วนเคลื่อนตัวเรียกว่าส่วนหากิน หากินนี้ก็จะยิง นะครับปืนนี้ก็100 กว่านัดต่อนาทีนะครับ
ก่อนนำลงพื้นที่ปฏิบัติภารกิจในพื้นที่
ตอนนี้ควันก็จะเริ่มเคลื่อนย้ายเข้ามาสู่พื้นที่
3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งเป็นหนึ่งในนวัตกรรมช่วยชาติที่พัฒนาโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์พลศาสตร์ เลิศประเสริฐ ร่วมกับนักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง โดยลักษณะของยานยนต์นี้ใช้กระจกกันกระสุน สามารถบรรทุกกำลังพลได้ 3 คน
ทำการสอดส่องหรือว่า
ขนาดเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีสามารถเคลื่อนตัวด้วยความเร็ว
ดูพื้นที่ที่น่าสงสัยในจุดนี้ครับ
120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ซึ่งในจุดนี้หากเกิดเหตุระเบิดขึ้นมาครับ
ตัวนี้จะสามารถนำทหารเนี่ยเข้าพื้นที่ได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็สามารถที่จะวิ่งหลบสิ่งกีดขวางวิ่ง ในพื้นที่ขรุขระ ได้มากกว่ารถยนต์ทั่วไปนะครับ ซึ่งน้ำหนักเบาก็จะ สามารถวิ่งในสวนยางในอะไรพวกนี้ได้ ซึ่งจะใช้ในภารกิจเสริมการลาดตระเวนมอเตอร์ไซค์นะฮะแล้วก็การภารกิจเข้าตรวจ ปิดล้อมตรวจค้นนะครับ ซึ่ง จะมีขนาดเล็กมีน้ำหนักเบานะครับ สามารถที่จะเข้าได้ทุกพื้นที่นะครับ ในต่างประเทศเนี่ยสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นประเทศ แรก ๆ ที่นำรถลักษณะนี้มาใช้นะครับ แต่ว่าใช้ในพื้นที่ที่เป็นทะเลทรายนะครับ แล้วก็จะใช้กับพวกหน่วยซีลแล้วก็หน่วยปฏิบัติการพิเศษนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ป้อมปืนหลังเนี่ย ไม่สามารถที่จะหมุนได้รอบทิศเหมือนอย่างของเรา
ผู้พัฒนายานยนต์ลาดตระเวนคาดว่ายานยนต์ชนิดนี้จะเป็นที่ต้องการในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ เนื่องจากสามารถสนับสนุนงานได้ในหลายภารกิจ สามารถตอบสนองได้อย่างรวดเร็วทันเหตุการณ์ และการดูแลรักษาไม่ซับซ้อน เพราะชิ้นส่วนอุปกรณ์ต่างๆ สามารถหาได้จากภายในประเทศ
ลักษณะนี้จริงๆเขาไม่ได้เน้นเกราะกำบังมากแต่เขาเน้นความคล่องแคล่วในการเคลื่อนที่คือไปตรงไหนก็ได้ที่ เขาไม่รู้ว่าจะซุ่มตรงไหนครับเพราะฉะนั้นถ้าเขายังสามารถรักษาคุณสมบัติหลักก็คือความคล่องแคล่วในการเคลื่อนที่ได้เนี่ยเรื่องเกราะเนี่ยไม่ได้เป็นสิ่งหลักครับมันไม่ได้เป็นรถเกราะโดยตรงครับหลักๆเนี่ยชุดปฏิบัติการขนาดเล็กของเราเนี่ยประมาณ 4-6 คนนะครับอย่างแรกก็คือต้องบรรทุกได้หมดรวมทั้งอุปกรณ์เขาด้วยได้เรียนนำเสนอทางลาดกระบังไปแล้วเช่นอุปกรณ์เป้สนามอุปกรณ์ที่เขาสามารถอยู่ในพื้นที่ได้ 3-5 วัน อันที่2ก็คือขนาดของรถเนี่ยมันต้องลงถ้าพูดถึงใช้ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยต้องลงไปดูจริงๆว่าเส้นทางใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยมันสอดคล้องกับขนาดของรถหรือไม่เช่น เส้นทางในพื้นที่สวนยางนะครับถ้าปรับปรุงทั้ง2เรื่องนี้ได้เนี่ยผมคิดว่าก็น่าจะสอดคล้องกับในการเอาไปใช้เพื่อให้ทหารมีความคล่องแคล่วในการเคลื่อนที่สูงขึ้นครับ
นอกจากยานยนต์ลาดตระเวนสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังยังได้พัฒนาระบบตรวจสอบอาวุธปืนที่ใช้ในการก่ออาชญากรรมจากภาพถ่ายหัวกระสุนปืนซึ่งจะทำให้เห็นร่องรอยคุณลักษณะบนหัวกระสุนที่เกิดขึ้นเวลาที่ลูกกระสุนถูกยิงออกจากอาวุธปืนซึ่งร่องรอยที่ได้สามารถระบุถึงอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุได้ โดยนวัตกรรมทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาองค์ความรู้เทคโนโลยีด้านความมั่นคงและป้องกันประเทศหวังเพิ่มขีดความสามารถในอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและส่งเสริมความมั่นคงในด้านการทหารของประเทศไทยด้วย สุบงคสุขแก้ว Voice TV รายงาน